สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม นี่ก็ลองมาแวะแถวจานังสักหน่อยนึง ก็เจอกับทีมงาน เมืองแม่ลานะครับนี่ก็สอบถามกับ ทีมงานไปเมื่อกี้ก็วิ่งประมาณ3 วันได้แล้วนะเมื่อกี้ หน้างานลงแถวศาลครับยะลาแถวท่าสาบนะครับ งานถมนะครับน่าจะเป็นเที่ยวหรือเปล่า ค่อยๆถมที่ครับที่ว่างๆนะครับ แกส่ง SANY มานะครับ254คันแรกใน ของปัตตานีนะครับที่ ถอยมานะครับแล้วก็คันแรกน่าจะเป็นคันนี้เหมือนกันนะครับแถว3จังหวัดนะครับเห็นเซลล์บอกครับแรกๆนั้น เป็นของพี่หนุ่มนะครับ แม่ลานเลย นี่ครับฟูโซ่38นะครับ ตัวจบคุณ ข้างในนี่ก็รู้เลยอย่างเหมือนกับ รถของยุโรปเลยนะครับภายใน นี่ก็เกินจัดเลยพวกฮีโน่พวกยูสุอะไรครับฟูโซ่38นี่ภายใน เหนือกว่านะครับดูหรูหรากว่าเยอะเลย แต่ก่อนตรงนี้ สุดท้ายเป็นของสุริยะนะครับแกมาตักตรงนี้ไม่ทันได้ถ่ายนะครับแกเพิ่งซื้อไอตัวแคทดีมานะครับ โหเล่นเต็มอุ้มเลยนะครับดิน ไม่แข็งครับ เหมือนหน้าดินนะครับที่แกเลาะจากด้านบนนู้นมานะครับ โยนมาด้านล่าง เดี๋ยวรอบประเดี๋ยวผมจะไปขึ้นฝั่งนู้นนะครับถ่ายจากด้านบนมา มันก็ใกล้จะหมดแล้วนะเมื่อกี้ทีมงานบอก ประมาณ วันสองวันนะครับน่าจะเสร็จ โอ้ วงกี1 คิว โอเค เดี๋ยวมาอยู่ข้างบนครับผมต้อง ถ่ายจากด้านหน้าไปหน่อยนึงครับพอดีมันย้อนแสงนะเมื่อกี้จะต้องอยู่ฝั่งนี้ ที่ซันนี่กินนะครับโอ้แข็งเหมือนกันนะเมื่อกี้คุยกับโชเฟอร์แกบอก2 วันเปลี่ยนฟันแล้วนะครับ <laughs> แข็ง K7V นะครับคันนี้ เครื่องมิตซูนะครับ ไม่รู้กำลังแรงก็ ร้อยเท่าไหร่นะครับ160กว่าหรือว่า ยังไงครับไอตัวท็อปแกนี่ ถ้าไอตัว200น่าจะ158แรงนะครับประมาณ โอ้เล่นยกเต็มมุ้งกี่เลย1 คิวนี่ ตอนแกเอาแรกๆนะครับคันแรกดอกเบี้ยสูง 0% นะครับ ตลอดอายุการ ใช้งานนะครับจนสิ้นสัญญานะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จริงๆอ่ะถ้าไอตัวโกเบไม่เสียแกส่งโกเบมานะครับไอตัว Super XM นะครับ นี่แกจอดซ่อมบูทอยู่นะครับ บุ้งกี รวมแล้ว เมื่อกี้ก็สวนทางกับผมก็ประมาณ4คันแล้ว ไม่รู้แกวิ่งกี่คันนะทั้งหมด มันจะหลายคันเหมือนกัน งานนี้แกเอาไปลอก ทองครับงานแรกเลยที่ประเดิมลงหน้างาน สักบุ้งกีหนึ่งนะครับ โอ้ หน้าดินเลยนะครับสวยๆเลย แกเพิ่งเลาะมาจากตรงนี้นะครับ ดูนะครับ อีกเยอะเลยสวยๆ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลูกรังแข็งแล้วนะครับดินเกณฑ์หนาเหมือนกันนะครับภูเขาลูกนี้ มี38อีกคันหนึ่งฟูโซ่ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ขอจบด้วยฟูโซ่นั้นเลยนะครับ ไม่รู้ชั่วโมงถึง 1,000 หรือยังนะครับตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะไอตัว SANY คันนี้นะครับ รถไม่พอจริงๆครับแกจะออกมาใช้ <laughs> ฝุ่นนี่ฟุ้งเลยนะครับ ขึ้นเกียร์โลมา ไม่รู้แกน่าจะซื้อของ ไอตัวของมุกตารีหรือเปล่านะไอฟูโซ่38คันนี้ เป็นสติ๊กเกอร์ DL นะครับ เหมือนของมุกตารีแปะไว้นะครับ โอ้ดูว่าสี โอ้ ยกเต็มยกเต็มครับแป๊บเดียวเต็มเลย ดูแกใส่กี่ตักนะครับสุดท้ายแล้ว2แล้ว แบบเต็มเต็มนะครับ ประมาณกี่ตัก อย่าลืมนับด้วยนะครับเดี๋ยวกลัวผมลืมนะครับพูดไปเดี๋ยว โอ้ น่าจะเกิน10นะครับประมาณ11 12ครับ โอ้ ใส่หนึ่งคิวแบบนี้ครับถูกใจเลยนะครับยกแต่ละทีนะครับคนขับยิ้มเลย 6 6แล้วหรือเปล่านะครับ มัดที่6นะครับ 7 8อย่างไอตัว323 GC นะครับเต็มอุ้มนะครับแม่ก็ประมาณ9ตักนะครับที่ผมเคยถ่ายไว้ ของชินวอนะครับแกตัก แบบไม่แข็งนะครับ อันนี้ก็บุ้งกี 1.3 ครับลูกบาศก์ เมตรนะครับ อันนี้1คิว1จุดลูกบาศก์เมตรก็ต่างกัน3ก็10แล้วนะครับ ไว้ที่10มันก็รั้ว4นะครับอันโนดำ น่าจะรั้ว3นะจำไม่ได้รั้ว4หรือเปล่าไอตัวของชินวออิวโซะตอนนั้น ที่แน่ๆก็คือบุ้งกีก็แพ้แล้วนะครับ323 GC ใหญ่กว่านะครับ ตักได้น้อยกว่า ในการเหวี่ยง มันก็เกินแล้ว12 13นะครับตอนนี้ เดี๋ยวแข่งนะครับเดี๋ยวแข่ง โอ้ย น่าจะประมาณอีก ตักหนึ่งนะครับ ประมาณ16ตักได้นะครับผมนับไว้ไม่รู้ของจริงใครนับทันบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ บุ้งกีใหญ่กับบุ้งกีเล็กนะครับความจุนี้ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ